ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตของคุณลุงทหารผ่านศึกในอดีตทำหน้าที่สำคัญให้กับประเทศ ถือว่าเป็นรั้วของชาติที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตของคุณลุงตกอับค่ะ จะอยู่จะกินยากลำบากเหลือเกิน ระหวังว่าสิ่งที่คุณลุงทำในอดีตที่มีคุณค่าจะส่งผลต่อการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับคุณลุงในวันนี้ ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเหล่าทหารผ่านศึกทั้งหลายได้ร่วมกันปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติมาด้วยความเสียสละกล้าหาญสามัคคีทำให้ประเทศไทยของเราคงความเป็นไทยอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตของทหารกล้าเหล่านั้นหลังสงครามสงบเขาใช้ชีวิตอย่างไรบางคนป่วยขาดงานไร้เงินไร้เงินรักษาบางคนฐานะยากจนไม่มีใครที่จะคอยเยียวยาใช้ชีวิตตามยถากรรมอยู่อย่างเดียวดายตามลำพัง
เฮาทำมาหาอย่างเอี้ยบ่อันก็ เงินทองก็บ่ค่อยพอมีนักปานใดนะมามาปอเรื่องซื้อกับข้าวกับปลาหยังไปเนี่ยนะนะ ข้าวห้องข้าวสารพ่องอย่างนะหุงข้าวหุงกินข้าวหุง
ด้วยความลำบากของเหล่าทหารกล้าหลายหน่วยงานได้ช่วยเหลือวีรบุรุษของชาติทั้งสี่นายเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นและเพื่อเป็นแรงกำลังใจช่วยบำรุงขวัญให้แก่คุณลุงทหารผ่านศึกให้มีกำลังใจสู้ชีวิตไม่ท้อแท้ในวันที่สิ้นหวัง
ในการสงเคราะห์ช่วยเหลือนั้นเราจะเน้นเรื่องสวัสดิการเป็นหลักสวัสดิการต่างๆเช่นค่าเล่าเรียนค่ารักษาพยาบาลเงินช่วยเหลือประจำเดือนและสามารถที่จะให้คำแนะนำในเรื่องการ เรียกว่า ดูแลเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ
วันนี้ถึงกาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน ร่างกายสังขารของคุณตาทหารเหล่านี้เริ่มถดถอย ในอดีตเขาเคยเป็นรั้วของชาติที่แข็งแกร่ง แต่ในวันนี้รั้วเหล่านี้อาจจะผุพังไปบ้างตามกาลเวลา ขอเพียงแต่ว่าอย่าถอดหลักรั้วออกเป็นพอ ถ้าเป็นเช่นนั้นรั้วของชาติเหล่านี้คงขาดเสาหลัก ขาดที่พึ่ง และล้มไม่เป็นท่า หากท่านไหนอยากร่วมด้วยช่วยเหลือลุงทหารผ่านศึกเหล่านี้ ก็สามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีนี้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ